ที่สโมสรนายทหารปืนใหญ่ค่ายภูมิพล ตำบลเขาพระงาม อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี พันเอกไพศาลทานธรรม รองผู้บัญชาการโรงเรียนทหารปืนใหญ่ ศูนย์การทหารปืนใหญ่ เป็นผู้แทนผู้บัญชาการศูนย์การทหารปืนใหญ่ เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ จัดหางานให้แก่ทหารกองประจำการที่ปลดประจำการ เพื่อเป็นทหารกองหนุน ประจำปี 2568 โดยมีหน่วยงานตลอดจนนายจ้าง เจ้าหน้าที่ สถานประกอบการจาก 13 บริษัท ทั้งในพื้นที่จังหวัดลพบุรีและจังหวัดใกล้เคียง เข้าร่วมในครั้งนี้ ทั้งนี้เพื่อแนะแนวทางอาชีพและส่งเสริมอาชีพ เพื่อการมีงานทำให้แก่น้องๆทหารกองประจำการ ที่จะปลดเป็นทหารกองหนุนประจำปี 2568 ปิดท้ายกันที่ว่าที่ร้อยตรีทรงพลแป้นแก้วรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี พร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมแถลงข่าวจัดการแข่งขันจักรยานแรลลี่ เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว Bike Rally Tour of Lopburi 2025 โดยจะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 20 เมษายน 2568 ณ ป่าจำปีสิรินธร อำเภอท่าหลวง จังหวัดลพบุรี ซึ่งเป็นการจัดการแข่งขันจักรยานเพื่อสุขภาพ มีระยะทาง 80 กิโลเมตร เป็นระยะทางมาตรฐานที่จัดการแข่งขันระดับนานาชาติทั่วโลก นอกจากนี้ยังมีการแข่งขันจักรยานแรลลี่เพื่อสุขภาพระยะทาง 40 กิโลเมตร ซึ่งภายในวันจัดการแข่งขัน ยังมีกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวของชุมชนในพื้นที่ โดยจัดจำหน่ายสินค้าและผลิตภัณฑ์ทางการท่องเที่ยวของชุมชน ในพื้นที่นั้นเอามานำเสนอ ให้กับนักกีฬาและนักท่องเที่ยวได้ชม และเลือกซื้อเป็นของฝากอีกด้วย